ถ้าเข้ามาชม ภายในมายโอโซนนะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะ จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลยค่ะ วิวเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่จะเป็นเขาด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ เอ๊ะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย สีแดงๆ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ของจริง มาเนอพี่นัทไปถ่ายตรงไหน เขาต้องไปยืนตรงไหนอะโอ้โห แดงๆ เต็มเลย นี่เดี๋ยวมันจะต้องไปถ่ายรูปให้ พี่นัทนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ่ายใกล้ๆค่ะหนึ่ง สอง สามโห ดอกไม้สวยมาก สวยมากๆเลย หนึ่ง สอง สามยืนตรงนั้นกัน โอ้โห สวยอ่ะ
มาพี่ถ่ายให้
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น วิดีโอ อันนี้ถ่ายวิดีโอ สวยจัง ปราสาทตรงนี้ หนึ่ง สอง สามพี่นัท อันนี้จะเป็นถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ อ่ะถือ ระวังบังนะจ๊ะ
นี่ถ่ายวีดีโออยู่เหรอคะ
ใช่ ถ่ายวิดีโอด้วยแล้วถ่ายรูปด้วยนะคะ
อืมสวยจัง อันนี้มาทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถือโอกาสมาเที่ยวด้วย
สวยจังเลยอ่ะ ถ้าลูกค้าไม่ฝากขายที่ตรงนี้ก็ไม่ได้มาเที่ยวเนาะ
อ่า
ว่าปะ สวยจัง โอ้ยเขามีมุมนี้ด้วย จะได้ถ่ายไปทางปราสาท อ่านหนังสือ
สวยจัง
ใช่ไหม โอ้ยสวยมากเลย
สวยจัง <laughs> อันนี้คือต้นจริงเหรอคะ
ต้นจริง
โอ้ต้นจริงๆอ่ะเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรอะค่ะ
นั่นน่ะดีค่ะ
เนาะสีแดงๆไปทางนู้นนะ สวยมาก เราจะเดิน
ลมเย็นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่าค่ะ จะไปถ่ายตรงมุมปราสาทด้วยพี่นัทยังไม่ได้ตรงมุมปราสาท
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ ไปงั้นเดี๋ยวไปทางนู้นก่อน สวยมากเลย
ค่ะ
อากาศดีค่ะแดดไม่ร้อนด้วยเนาะ เมื่อกี้พี่นัทเดินมาทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดินไปทางนู้นได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ มายโอโซน หรือโมเวนอะไรนะ
โมเวนพีค
โมเวนพีค โมเวนพีครีสอร์ทเขาใหญ่เนาะ อุ้ยตรงนั้นเขาปลูกอะไรอะพี่นัทดูสิ นั่นน่ะ
น่าจะเป็นหญ้าล่ะค่ะ
หญ้าอะไรคะแนวๆแบบนั้นนะ
อืม
ใช่สวยมากเลย อันนี้แบบวิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราไปคาเฟ่กันดีกว่าตรงนี้คง
ใช่หิวแล้วอะตอนเนี้ย
ตรงนี้คงไม่มีอะไรแล้วเพราะมันมีต้นไม้ขาวจะไปถ่ายไหมคะ
ไปค่ะ ต้นไม้อะไรอีกคะ
นั่นน่ะ
สีขาวเหรอ พี่นะ จริงๆเราต้องไปทานคาเฟ่ก่อนหรือเปล่า แล้วเราค่อยมาถ่ายรูปเนาะ
เพราะฝนมันจะตกอะค่ะ
เหรอ
เราก็ไม่ได้ถ่าย
เออ
นั่นน่ะ มาแล้ว
ฝนตกก็ดีสิ จะได้เย็นๆ โอ้โห ดอกไม้สวยจังเลยสีขาว ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้สีขาวนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายสีแดงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายสีขาวกันบ้าง อันนี้จะเป็นต้นสน ฮะ พี่นัทถ่ายก่อน เดี๋ยวถ่าย
โอ้ตอนนี้มาที่ทุ่งดอกไม้แล้วนะคะ สวยมากเลย
พี่นัทค่ะ มันไม่เหมาะกับเดินเข้าไปตรงกลางนะคะ
นะคะ
เพราะว่ามันคันค่ะ คันขา
ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ แต่สวยมากเลยอ่ะโอ้โห
โอ๊ยพี่นัทไม่กล้าไปแล้วอะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยมากเหมือนกัน
ตรงไหนคะ
ตรงนั้นแหละค่ะ <laughs>
ตัวกระปอม
โอ้โหสวยมากค่ะ ตรงนั้นแหละพอแล้ว
ตัวกระปอมอะพี่นัท
ว้าใส่ชุดมานี่เข้ากับดอกไม้เหลือเกินนะคะเนี่ยเหมือนรู้เลย
อ่าฮะ
ว่าจะมาเที่ยวหรือเปล่า สวยจัง
เห็นไหม
สวยจัง ถ่ายมุมสูงหน่อยได้เห็นดอกไม้ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
อืม โหดอกไม้เยอะเนาะ โหแล้วเข้าไปข้างในอีกดีกว่าปะ
เมื่อกี้ใครบอกคันคะ เดินเข้าไปแล้วนะ
เขาบอกว่าคันแต่เขาอยากถ่ายเยอะ
เจ้าหญิงแห่งดอกไม้
ๆอ๋อใช่ สวยมากเลย ไปตรงไหนดีคะ
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวพี่นัทถ่ายบ้างนะคะ อุ้ยมันโดนขา ให้เดี๋ยวถ่ายพี่นัทบ้างนะคะ พี่นัทจะถ่ายมุมไหนเลือกเลยค่ะ เจ้าชายดอกไม้ โอ้สวยอ่ะ สวยจริงๆ คันไหมล่ะ บอกแล้ว หนึ่ง สอง สาม โห เดี๋ยวถ่ายเมฆให้ด้วย หนึ่ง สอง สาม มองกล้องเร็ว หนึ่ง สอง สาม โห เมฆกำลังมา เมฆฝนนะ หนึ่ง สอง โอ้โห สวยอ่ะ เดี๋ยวเอาใกล้นิดนึง เดี๋ยวใกล้นิดนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สวยมาก หนึ่ง สอง ไอ้ท่าเดิมอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ฟินมาก โห อันนี้เป็นบรรยากาศของ
นั่ง
ไมโอโซนนะคะ
แขนขาคือ
พี่นัทอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กัน เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน